ใครสาย home gym น่าจะเข้าใจนะครับ กว่าจะได้เล่นอกแต่ละทีนะครับ ถ้าไม่มี rack เนี่ยต้องยกจากพื้นแบกขึ้นมาตั้งหลักเหนื่อยก่อนได้เล่นจริงนะครับ ที่ผ่านมาก็เล่นแบบนี้นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเออเราอายุเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับหลัง แล้วก็ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวนะครับ นี่เวลาจะลงก็ต้องเอามาท่านี้ลงใส่ขาอย่างนี้ก่อนนะครับ อืม ก็ไม่ไหวครับ เล่นแบบนี้มันหมดอารมณ์เล่นนะครับ นี่เลยครับ ปัญหานี้จะจบไปเพราะผมไปจัดเจ้านี่มานะครับ ประกอบง่ายเจ้า rack barbell อเนกประสงค์ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มาปุ๊บผมประกอบเอง ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แป๊บเดียวก็พร้อมลุยนะครับ ก็จะมีตัวปรับระดับได้นะครับ แล้วก็มีตัว safety นะครับ ก็ตัวปรับระดับก็สามารถปลดแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เอาไปเป็น squat barbell ได้นะครับ อ่า แบบนี้ดึงลงมา ก็จะมีตัวก้านเหล็กคอย safety ด้วยนะ อ่า อีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีตัว safety ไม่ให้มันมาทับคอเรานะ เวลายกประมาณเนี้ยหมดแรงหมดแรง <laughs> ไม่ไหวแล้ว เราก็มาค้างอยู่ตรง safety ได้นะครับ เราก็ปรับให้มันสูงเพื่อที่จะสามารถมา squat เอาขาได้ ปั้นขาได้นะครับ แบบนี้ อ่า ก็จะได้เอาเก็บไว้ได้ง่ายๆด้วยเวลาเราเอาออกเอาเข้านะครับ อ่า ก็อยู่ในระดับที่เอาเข้าเอาออกได้ง่าย หรือจะมา bench press นะครับ ปั้นหน้าอกก็ทำได้สมมติยกออกมาจาก rack ปุ๊บก็สามารถยกเอาโฟกัสได้เข้าจุดเลยแบบนี้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ดีกว่าก่อนหน้านี้เยอะเลยนะครับ อ่า เยี่ยมครับแบบนี้ ก็บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ชีวิตดีขึ้น ใครทำโฮมยิมต้องมีติดบ้านไว้นะครับ ตามนั้นล่ะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ